เรื่องเล่าไทยลีกวันนี้ไปคุยถึงไทยลีกสัปดาห์ที่ 2 กันครับ วันนี้ผมเลือก 5 แข้งที่โดดเด่นมากๆในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปดูกันครับว่า 5 คนที่ผมเลือกมาตรงใจกับคุณผู้ชมทุกคนหรือเปล่า คนแรกครับ บาร์รอส ทาร์เดลี่ ในไทยลีกสัปดาห์แรกเจ้าตัวก็ยิงฟรีคิกให้ทีมได้ครับ ประเดิมประตูแรกไปแล้ว สัปดาห์ที่ 2 ก็เหมือนจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับ เริ่มเข้ากับทีมได้ดี แล้วก็ได้จับคู่กับเฮมิลตันเนี่ยในเกมที่เจอกับโปลิสเทโล เจ้าตัวจัดให้ครับ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ช่วยทีมพลิกกลับมาชนะ คนต่อมาครับ ทาคุ อิโตะ ในสัปดาห์แรกเราก็ได้พูดถึงเขาไปแล้วครับ สัปดาห์ที่ 2 ก็ยังคงต้องพูดถึงเขาอีก และในเกมนี้นครปฐมต้องออกไปเยือนราชบุรีด้วย แม้ว่าราชบุรีจะมีตัวเจ็บเยอะก็ตามครับ แต่การที่เล่นในบ้านเนี่ย อย่างน้อยราชบุรีก็น่าจะมีแต้มในเกมนี้ แต่สุดท้ายพลิกล็อกครับ โดนนครปฐมบุกมาชนะได้ถึงถิ่น 1-0 และก็เป็นทาคุ อิโตะเนี่ยแหละครับ ที่ทำประตูให้ทีมได้ด้วยความจี๊ดจ๊าดของเขา น่าจับตามองทาคุ อิโตะมากๆนะครับ ว่าเจ้าตัวจะรักษาผลงานของตัวเองได้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า คนต่อมาครับ สุพร ปีนะกาตาโพ หลังจากที่เจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเมืองทอง และก็ย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ก็เป็นคนแรกในรอบ 10 กว่าปีเลยครับ ที่ย้ายข้ามขั้วจากเมืองทองมาบุรีรัมย์ เกมไทยลีกในสัปดาห์ที่ 2 บุรีรัมย์เจอกับลำพูน สุพรโดดเด่นมากๆครับ ลงเป็นตัวจริงในเกมแรกด้วยในเกมนี้ และก็จัดไป 2 แอสซิสต์ครับ ให้ลามิลเซดาเยฟ และก็โกรันเคาสิทธิ์ทำประตู คนที่ 4 ครับ บิลโรซิมา ผมเชื่อครับว่าหลายคนน่าจะมีคำถามครับว่าบิลโรซิมาจะยังเล่นไหวหรือเปล่าในไทยลีกฤดูกาลนี้ ด้วยวัยเองก็ปาไป 39 แล้ว รวมไปถึงในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปด้วย และผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ในเกมที่เปิดบ้านชนะอุทัยธานี FC 3-0 แสดงให้เห็นเลยครับว่าเขายังเป็นเสือที่มีเขี้ยวอยู่ แน่นอนแหละด้วยอายุอาจจะช้าลงไปบ้าง แต่การหาพื้นที่เพื่อจบสกอร์ รวมไปถึงความคมของเขา มันยังคงอยู่ครับ ดูจากโอกาสของบิลในเกมนี้มีไม่เยอะเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ถ้าผิดขออภัยนะครับ แต่สามารถทำได้ถึง 2 ประตู ก็รอดูต่อไปครับว่าบิลโรซิมาจะกลับมาเป็นคนสำคัญมากๆของเชียงรายได้หรือไม่ คนสุดท้ายครับ คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ หลายคนคงรู้ถึงความยอดเยี่ยมของเขาอยู่แล้วครับ จิรวัฒน์ วังทพันธ์ ผู้รักษาประตูของขอนแก่น ยูไนเต็ด ในเกมที่ต้องบุกไปเยือนชลบุรี ฝั่งชลบุรีเองต้องการ 3 แต้มจากเกมนี้อยู่แล้วครับ ได้เล่นในบ้านเกมแรกด้วย โค้ชใหม่อย่างเทกุนี่ก็เน้นรุกเต็มกำลังเลย แข้งชลบุรีพยายามยิงแล้วยิงอีกพยายามจะแจ้งเกิดแต่สุดท้ายโดนคุมกำเนิดโดยจิรวัฒน์ทั้งหมดครับ อย่างช็อตสุดท้ายก่อนหมดเวลาใครเห็นก็ว่าเข้า แต่ก็ไม่ผ่านจิรวัฒน์อยู่ดีครับ และนี่คือ 5 คนที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ แฟนไทยลีกอยากแนะนำคนไหนอีกก็ทักมาบอกได้นะครับในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วก็ขอบคุณคลิปจากไทยลีก Official ด้วยครับ